ครัวคุณต๋อยยกทัพยกทัพความอร่อยร้านเด็ดระดับตัวแม่นะครับที่ห้างเซ็นทรัลจันทบุรีนะครับเริ่มแล้วตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับสิ้นสุด หนึ่ง พฤษภาคมนะครับ ในงานนี้นะครับก็มีอาหารอร่อยนะครับผมก็ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะครับแต่ว่าอยากจะเชิญชวนสำหรับคนที่ชื่นชอบอาหารแบบ ระดับเมนูภัตตาคารนะครับโอ้โหดูอันนี้สิครับ หล่นปูนะครับปู แน่นโอ้โห นะฮะก็สามารถที่จะ ชิมช็อปได้นะครับที่ชั้นจีเซ็นทรัล จันทบุรีนะครับวันนี้ ก็ บอกได้เลยว่า ยกร้านอาหาร ระดับภัตตาคารนะฮะ มาไว้ที่นี่นะครับมากกว่าหกสิบร้านค้าด้วยกันนะครับซึ่งเห็นแล้วรู้สึก วันแรกอาจจะซื้อไม่หมดนะครับ <laughs> ยังมีเวลาอีกหลายวันนะครับอันนี้คือนำภาพมาฝากนี่ ท่านจะได้ดูว่าเอ๊ะถ้าไปแล้วเราต้องเล็งไปที่ร้านไหนดีนะครับก็มีทุกเมนูนะครับอาหารคาวอาหารหวานนะครับ หรือจะเป็นอาหารของฝากเครื่องดื่มโอ้ยมีครบเลยงานนี้รับรองว่า ท่านที่ชื่นชอบ ของอร่อยนะฮะ ขากินขาช็อป นะฮะ ที่อยากกินอาหารที่รสชาติที่ว่ามันโดนๆนะครับนี่นะฮะเขายกครัวคุณต๋อยนะฮะมาไว้ที่เซ็นทรัลจันทบุรีแล้วซึ่ง ร้านที่มาขายในนี้นะครับก็ เป็นร้านที่ผ่านการ คัดเลือกมาแล้วหรือว่า ชนะ ร้านเด็ดนะครับใน รายการครัวคุณต๋อยนะครับก็สำหรับ ขากินนะครับขอเชิญนะครับมีอะไรบ้างดูกันเลยนะครับนี่เต็มไปหมดเลยว้าวนี่ ดูคนสิ เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ มีทุกเมนูนะครับโอ้โหเนี่ยฮะ น่ากินทั้งนั้นเลยเห็นแล้ว น้ำผึ้งน้ำผึ้งโอ้โหสดสดเลย อันนี้โอ้โห หวานฉุยเลยนะครับนี่สดอร่อยจริงนะครับ แหมเห็นแล้วอยากกินนะครับโอ้โห ปูนะครับขนาดอยู่ทะเลนะก็อยากกินนะฮะ
คือหน้าตาคนใหม่ๆในงานของเรานะคะเสน่ห์ครัวคุณต๋อยยกทัพ ก็ฝากด้วยนะว่างานครัวคุณต๋อยยกทัพนะคะที่ เลยนะคะแซวเลยนี่นะคะ โอเค
ก็ขอเชิญนะครับ ไปได้นะครับครัวคุณต๋อยยกทัพอาหารอร่อยนะครับ เชิญชิมนะครับผมไม่ได้รับโฆษณานะครับแต่อยากจะมานำเสนอให้ท่านนะครับลองไปเที่ยวชมกันนะครับ
บริเวณข้างหน้าค่ะโปรโมชั่นค่ะสำหรับร้านหัวเท ลูกค้าซื้อเขาอร่อยหลายอย่างนะ แต่ถ้าแนะนำเลยอ่ะ